สบายดีพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง จวดๆ บ่ได้ปรุงให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ตำแล้วใหม่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ เป็นตำทะเลเด้อพี่น้องเด้อ เทลงถาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ามา กินยามบ่ายจ้าพี่น้อง เดี๋ยวให้สาวหล้าเทเนาะจ้าเนาะ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย จัดจ้านเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ โอ้ หลายพี่น้องเนาะ ไปพ้อกันอยู่โต๊ะเลยจ้าพี่น้อง มา มากินนำกันจ้า สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะครับเนาะ หรือว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าเด้อ บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะจ้าเนาะ หรือว่าต่างประเทศเนาะจ้าเนาะ มาจ้ามา มากินตำหยังอะ ตำทะเลเนาะจ้าเนาะ ตำทะเล ตำรวมเนาะพี่น้องเนาะ ตำแบบมีหมูยอ มีปลาหมึก มีกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ ผักแกล้มก็มีผักบุ้งเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ผักกาดเนาะจ้าเนาะ ผักกาดสองอย่างเลยครับพี่น้องเอ้ย ผักก็ดี แล้วก็สิมีแคบหมู แล้วก็ปลาไอ้หยังนี่เพิ่น ปลาหวานน่ะ ปลาซิวทอดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาจ้ามาพี่น้อง มาพี่น้องมา มากินนำบ่าวชัยจ้าพี่น้อง นี่ปลาซิวจ้าพี่น้อง โรยเลยจ้าพี่น้อง โอ้ย หลายคนกินบ่เบิดเลยล่ะ <laughs> มาจ้าพี่น้อง มาจ้า มีแคบหมูนำเด้อจ้าเด้อเนี่ย แคบหมูกรอบๆ นะจ้าเนาะ มาจ้ามา มาจวดๆ นำบ่าวชัยกับสาวหล้าเด้อจ้าเด้อ ยามเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ สู่คู่สู่คนเด้อจ้าเด้อ เช่นเก่าเช่นเดิมนะจ้าพี่น้องเนาะ ฝากกดซับสไครบ์นำเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามนำแน่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะจ้าเด้อที่ติดตามกันเนาะจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ ถ้ามีเวลาก็สิเฮ็ดคลิปออกให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับพี่น้องเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังแฮงใจให้บ่าวชัยกับสาวหล้านั่นจ้ะนะ เพื่อได้เฮ็ดคลิปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เวลาว่างๆ ก็เฮ็ดคลิป มาจ้ะมา คือเก่าพี่น้อง บ่เว้าหลายเนาะ มา จวดอย่างเดียวพี่น้อง โอ้ย ผักบุ้งน้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ เผ็ดจัดจ้านครับ ที่เป็นปลาซิวพี่น้อง ปลาซิวหวานน่ะ ถุงละ 20 บาท ซื้อมา ใช้ช้อนกินบ่ถนัดพี่น้อง ต้องใช้มือ มาจ้ะมา กินส้มยามบ่ายเด้อพี่น้องเอ้ย ตำส้ม ตำส้ม ตำทะเลนะจ๊ะเนาะ ข้างล่างมันจะมีขนมจีนพี่น้องเอ้ย สลัดตำเลยพี่น้องเอ้ย เลยบ่ได้ถ่ายคลิปอันตอนปรุงตอนเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ คือเก่าล่ะ จวดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย โอ้ คักๆ มีหมูยอนำเลยพี่น้องเอ้ย รวมกัน ตำแบบตำรวมอ่ะ บ่ได้ส้อมมันเนาะ ใช้มืออยู่เนาะ คันบ่ใช้มือกินบ่แซ่บหรอกพี่น้อง มันต้องใช้มือ เบิ่งหนวดปลาหมึกพี่น้อง หนวดบักใหญ่หนึ่ง
ถ้าแบบนี้เฮาถ่ายรูปได้บ่
ถ่ายได้
ครับ
เขาทอดยังบ่ทันแตกเนาะ หมู กรอบครับ เริ่มดับแล้วพี่น้องเอ้ย ขนมจีนข้างหลัง ใส่พริกแห้งพี่น้องเอ้ย แดงจึ่งขึ่งอยู่ แดงใจวายว่ะ สาวหล้าเฮ็ดเป็นตาแซ่บครับ ปลาแดกต่อนพี่น้อง ปลาแดกปลากระเดิด หรือว่าปลากระดี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ไหว บ่าวชัยขอข้าวเหนียวจักบาทก่อนพี่น้อง หูดับไง ใส่ข้าวเหนียวไป เอาข้าวบ่ โอ้ จัดผักเลย แรกๆ คิดว่าเพิ่นตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเด้อ ตำรวมพี่น้องเอ้ย น้ำมันไหลทางเจ้าบ่ มันไหลขึ้นมาบ่ บ่ บ่าวชัยใส่ข้าวนำ ย่านฮ้อนท้องพี่น้อง เอา ฝั่งนี้น้ำบ่มีพี่น้องเอ้ย ต้องมาตักฝั่งนี้ ตักมา
ทั้งกินทั้งไห้
แซ่บบ่ น้ำมาแล้วบาดนี้ ปลาซิว หวานพี่น้องเอ้ย ปลาทอดนะ สุดยอดเลยว่ะ ขนมจีน ขนมจีนครึ่งโลพี่น้องเอ้ย ซื้อมาโลหนึ่งแต่ถาดเขาน้อยเนาะ วันหยุด เป็นวันอาทิตย์พี่น้องเอ้ย วันหยุดก็เลยบ่ได้ลุก นอนมุกอยู่ห้อง <laughs> ให้เมียมาเฮ็ดตำ เอาไป จวดผักนะ คักคักคัก
เผ็ด
ใส่พริกจักหน่อยวะ
กำมือหนึ่ง
ว่าอยู่ มันคือจัดแถว เบิ่งเหื่อออกนะพี่น้องเอ้ย ตำเองยอมเองพี่น้องเอ้ย ฟ้าก็เหื่อ มีแต่ข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย บ่าวชัยกับข้าวปุ้นก็บ่อยากปานใด เป็นไงล่ะ คือโจโลอยู่ปะเนี่ย ฝั่งนี้ข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย แยก นั่นแหละเบ้ยเบิ่งเหือข่อย
ดูคือเบิ่งซบซบตูน
อ่ะ
บ่ไหว
พี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวมันสิยาวเกินพี่น้องเอ้ยยังไงก็คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องด้วยจ้ะเด้อฝาก กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะจ้ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวชัยคนไกลบ้านแล้วก็กับสาวหลาเนาะจ้ะเนาะในเหตุคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ มื้อนี้แรงนี้ก็ขอ ลาไปก่อนเลยพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับสบายดีครับ